โอ้ทุกคนมันเป็นรถแบบนี้น่ารักกุ๊กกิ๊ก สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Copiko นะครับวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปเดินทางนะครับจากรังสิตนะครับสู่ดินแดนแห่งไอคอนสยามนะครับด้วยรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับจะเดินทางสะดวกรวดเร็วแล้วก็แบบประหยัดเวลาของเราแค่ไหนนั้น ไปชมได้ในคลิปวิดีโอนี้กันเลยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็เริ่มต้นที่ตรงนี้เลย ก็อยู่ที่หน้าห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปขึ้นรถเมล์ที่ตรงป้ายตรงด้านหน้าห้างสรรพสินค้านะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะไปขึ้น BTS สายสีเขียวที่เขาเพิ่งเปิดใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนก็อยู่บนรถเมล์สาย 39 แล้วนะครับกำลังเดินทางไปยัง BTS สายสีเขียวนะครับ ที่เขาเพิ่งเปิดใหม่จากสถานีคูคตนะครับ ตอนนี้นะครับก็ถึง BTS แยกคปอเรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะทุกคนตรงนี้เป็นที่ตู้กดบัตรโดยสารนะครับ ก็มันก็จะมีแบบแผนที่ขึ้นแบบนี้ใช่ไหมเราก็เลือกเลยว่าเราจะไปที่ไหนนะครับแล้วเราจะเดินทางไปยังไอคอนสยามใช่ไหมเราก็ต้องขึ้นจากตรงนี้ นะครับ ไปลงที่สถานีสยาม จากนั้นก็เปลี่ยน ขบวนรถนะครับ ไปลงที่สถานีกรุงธนบุรี อันนี้ค่าเดินทาง 44 บาทนะครับ เที่ยวเดียวไปกรุงธนบุรีเลย แต่ว่าเราต้องไปเปลี่ยนขบวนรถก่อน ตอนนี้ก็ถึงสถานีสยามเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะไปเปลี่ยนสายนะครับ BTS นะครับไปยังสายสีลมเพื่อที่จะไปยังสถานีกรุงธนบุรีนะครับ เพื่อที่จะต่อรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ เดี๋ยวตามกันไปเลย ตอนนี้อยู่บน BTS แล้วนะครับ
สถานีต่อไป กรุงธนบุรี ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายสี
ตอนนี้ถึงกรุงธนบุรีแล้วนะครับ ตามมาเลย ถึงแล้วนะครับ station กรุงธนบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่าง แล้วก็เดี๋ยวจะไปถามเจ้าหน้าที่นะครับว่า จะไปต่อรถไฟฟ้าสายสีทองเนี่ยนะครับ ต้องเดินไปทางไหนนะครับ นี่ตามป้ายเลยเขาเขียนว่าทางออกที่3ก็เดินไปตามทางนี้เลย เดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ค่อยไปกดตั๋วตรงรถเอาละกันเนาะ ทุกคนเดินมาปุ๊บแล้วมันก็จะมีตั๋วตรงเนี้ย ก็ไปกด ทุกคนตอนนี้อยู่หน้าตั๋วละจะมี3สถานีอ่ะมีกรุงธนบุรีเจริญนครแล้วก็คลองสาน เขาบอกว่าถ้าไปไอคอนสยามอ่ะให้ลงที่เจริญนครอ่ะเดี๋ยวเราลองกดดู G2 นี่ตอนนี้ขึ้นฟรีแล้วทุกคนก็หยิบ ไป แล้วก็ไปขึ้นรถไฟฟ้าเลย ทุกคน มันน่ารักมากเลยคิโกะอโนเนะสุดๆมันเป็นรถแบบนี้ทุกคน ปกติ BTS มันจะเป็นแบบอันคันยาวๆใช่ปะนี่ดิเฮ้ยไม่ใช่สิอันนี้จะเป็นคันยาวๆใช่ปะแต่อันนี้มันจะเป็นแบบคันมินิอะทุกคน มันเหมือนรถเมล์ทุกคนนี่อะนี่ถ้าดูตรงนี้จะเห็นนี่ความยาวของรถแค่นี้เอง เล็กนิดเดียว แล้วก็จะบอกว่าเขาเคลมมานะว่าเขาเคลมว่า <laughs> เขาบอกว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ไร้คนขับที่แรกของประเทศไทยนะครับก็คือที่สถานีนี้เลยนะครับจะบอกว่าตั้งแต่มีรถไฟฟ้า BTS นะครับก็รู้สึกว่าการเดินทางจากรังสิตนะครับไปยังที่ต่างๆเนี่ยสะดวกมากขึ้นนะครับเห็นไหมว่าก็เดินทางจากแยกคปอ.นะครับนั่งต่อเดียวมาลงที่สยามแล้วก็แค่เปลี่ยนสายนะครับมาขึ้นมาที่ลงรถเนี่ยสถานีนะกรุงธนบุรีแล้วก็ต่อรถไฟฟ้าฟรีนะครับสายสีทองไปอีก2 station ก็ถึงไอคอนสยามแล้วเมื่อก่อนจะบอกเลยว่าเวลาจะมาแบบจะเดินทางจากรังสิตมาเที่ยวฝั่งธนนะทุกคนมันไกลมากมีความรู้สึกว่าแบบกูต้องนั่งหลายต่อแล้วมีความรู้สึกว่าเหนื่อยมากกับการเดินทางแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันสะดวกสบายมากขึ้นนะครับแล้วก็ราคาเดินทางก็ไม่แพงเลยทุกคนจากสถานีแยกคปอ.ใช่ไหมมาลงที่สถานีเนี่ยธนบุรีเนี่ยก็คือ44 บาทแล้วก็ตัวเนี้ยสายสีทองคือตอนนี้เขาเปิดบริการให้ใช้ฟรีนะครับก็ไม่เสียตังค์ เดี๋ยววันนี้ไปเที่ยวไอคอนสยามกันนะทุกคนนะ ตามก็มาเลย นี่ทุกคนมาแล้ว มินิ BTS ของเราสายสีทอง น่ารักไหมทุกคน อันนี้เป็นการขึ้นครั้งแรกเลยนะ เข้าไปเลยไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง
All remaining passengers, please exit the train. Thank you.
นี่ทุกคน นี่มีตรงด้านนี้ตรงนู้นด้วยทุกคนตรงปลาย ตอนนี้เราอยู่ปีหนึ่งนะฮะ มันน่าจะไปตรงนี้ เดินทาง let's go มันเป็น feel แบบว่าเหมือนเรานั่งกระเช้าลอยฟ้าทุกคน นี่อันนี้ที่เราเห็นคือไอคอนสยามนะทุกคน ดูไอคอนสยามด้วย มันเพิ่งเปิดไปเมื่อแบบ วันก่อนเอง ตอนนี้ขึ้นฟรีด้วย มีความสั่นทุกคน ฉันจะรอดใช่ไหมทริปนี้ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เย ถึงแล้ว ไปครับทุกคน ถึงแล้วเจริญนคร จะบอกว่าระหว่างนั่งใช่ไหมมันก็มีความแบบสั่นๆนิดนึงนะตรงทางโค้งอะทุกคน <laughs> มีความหวาดเสียวแบบมีความดรีมเวิลด์นิดนึง นี่จะบอกว่ามันโคตรสะดวกเลยนะเพราะว่ามันลงด้านหน้าไอคอนสยามเลยอะถึงแล้วนะครับทุกคนไอคอนสยามนะครับตอนนี้นะครับก็ลงจากสถานี BTS สายสีทองนะครับที่เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับจะบอกว่า <laughs> มีความหวาดเสียวนิดนึงนะครับตรงโดยเฉพาะเวลาทางโค้งแล้วทุกคนอันนี้ความกึ่งแบบว่าดรีมเวิลด์นิดนึงมีความลุ้นนิดนึงแต่ก็โอเคสนุกดีตื่นเต้นมานั่งได้นะครับมันฟรีนะทุกคนนะแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันก็นั่นแหละพอมี BTS ก็ดีนะก็เดินทางได้ง่ายขึ้นนะครับเดินทางสะดวกขึ้นนะครับก็อย่าลืมมาเที่ยวกันได้นะทุกคนนะ อันนี้ อุ้ยเหมือนใต้น้ำอะทุกคน เหมือนใต้น้ำ อันนี้มันคืออะไรพี่
ถ่ายภาพได้อ๋อตัวนี้เป็นงาน collab ครับระหว่างศิลปินนะครับผม
เป็นตัวนี้ล่ะ
ที่ ทำภาพกับงานอาจารย์ถวัลย์ดัชนี
ครับ
ก็คือได้เขาเรียกว่าได้ inspiration จากอาจารย์ถวัลย์ก็ใช้กระดูก พวกเขาสัตว์เนี่ยมาทำมาเป็นงาน
อืม
ถ้าเป็นชิ้นเนี้ยก็จะเป็นเหมือน
ชิ้นนี้
งา กับเชือกเอามาทำเป็นชุด
อ๋อแล้วอันนี้ของจริงไหมพี่
ตัวนี้ไม่ครับ
อ๋ออ๋อ
เป็นเลครับเป็นไม่เรซินมันเป็นงานเป็นโฟมเพื่อทำให้น้ำหนักเบาและอีกอย่างงาช้างของจริงมันผิดกฎหมาย
เลคืออะไร อ๋อโฟม อ๋อ อ๋อแล้วอันนี้ล่ะ
ไม่สามารถตัวนี้เป็นหนังจระเข้ครับผม
อ๋ออันนี้หนังจริงเหรอ
หนังจระเข้จริงครับจับได้ครับจับได้
จับได้ไหมอ่ะ ตัวนี้เหรอ
ใช่ครับนี่คือหนังจระเข้กับเขาควาย
อ๋อ
ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่ของจริงเหมือนกันเป็นงานทำใบวิวมาใช่ให้ดูเหมือนเขาควายได้อารมณ์
อันนี้แบบมันบิวมา อ๋อ ครับแล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้เป็นหนังจระเข้ครับผม
อันนี้ก็หนังจระเข้
ขาว ใช่ครับตัวนี้ก็หนังจระเข้
อืม อุ๊ยอันนี้ชุดสวย
กวางกับงู
อ๋อ
ข้างหลังเป็นแบบกวางมูสก็เหมือนกันนะเหมือนเดิมเป็นโฟมเพราะใช้ของจริงก็แบกไม่ไหวเหมือนกันแล้วตรงนี้เป็นหนัง
เป็นโฟม อ๋อเนี่ยเหรอ
งูเหลือม
นี่หนังจริงไหม
หนังจริงครับหนังงูเหลือมกับผ้า
อ๋อเหรอจริงด้วย ตัวเนี้ยพี่ดูแบบว่า
ที่ชอบสุดตัวนี้ก็คือหนังจระเข้ครับ
<laughs> อันนี้คือไฮไลท์ใช่ไหม
ใช่ครับนี่คือหนังจระเข้กับเชือกซึ่งอันนี้หนังจริงอันนี้คือ
อันนี้แล้วหัวจริงไหม
ของจริงครับนี่จริงจริงทั้งตัวเลยครับแต่ว่ามันเป็นจระเข้เลี้ยง
เหรอ อ๋อ
ท่านไหน
แล้วอันนี้คืออะไรครับพี่
ตัวนี้คือภาพ original ของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีครับ
อ๋อ
เป็นภาพ การสะบัดสีแปรง
อ๋อ
เป็นภาพหมูป่า
ครับ ครับอันนี้เปิดถึงวันไหนครับพี่ขออนุญาต
ที่เอามาโชว์ เปิดถึง11 มกราครับผมเดือนหน้า
เดือนมกราโอเคครับขอบคุณนะครับ
ครับ
สวยมากเลยทุกคนเดี๋ยวโก้นะครับจะเดินไปที่จุดเขาเรียกว่าอะไรจุดชมวิวเหรอจุดชมวิวของไอคอนสยามนะครับทุกคนไปกันเลย ทุกคนวิวตรงนี้ดีมากเลยเดี๋ยว ฉันจะสลับกล้องให้ทุกคนดูนะมันเลิศมาก นี่ทุกคนอันนี้คือซีนแบบว่าไอคอนจริงๆนะครับของที่นี่ไอคอนสยามนะครับ เมื่อกี้นะครับพี่รปภ.นะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นวันนี้นะครับประมาณช่วง 6:30 นนะครับจะมีงานโชว์พวกไฟพวกแสงสีอะไรแบบนี้แถวๆช่วงตรงแถวๆแม่น้ำแถวนี้นะครับจะเป็นแบบ feeling คล้ายๆแบบสิงคโปร์อะไรแบบนี้ นี่มุมนี้มุมแบบมุมฮิตในตำนานทุกคนต้องมานะครับไอคอนสยาม แล้วก็จะบอกว่า เขามีเรือนะทุกคนมีเรือข้ามฟากนี่เห็นไหม นี่ เรือของไอคอนสยามนะครับเขาน่าจะไปรับลูกค้าจากฝั่งตรงนู้นนะทุกคน ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับน่าจะบริการฟรีด้วยนะทุกคน เราก็แบบว่า เด็กบ้านนอกนะทุกคนไม่เคยมาเที่ยวแบบในเมืองกรุงแบบนี้นะครับก็จะบอกว่าที่เนี่ยอากาศดีโคตรๆเลยเพราะว่าอะไร มันติดแม่น้ำเจ้าพระยาทุกคน มันหายากนะทุกคนแบบว่า ห้างสรรพสินค้าที่จะติดแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำแบบแม่น้ำใหญ่ๆแบบนี้ทุกคนเนี่ยจะบอกเลยนะว่าถ้าแบบ มาตอนกลางคืนนะทุกคนน่าจะแบบ feel โคตรโรแมนติกอะแล้วก็แบบนั่งทานเขาเรียกว่าอะไรอะ นั่งเรือทุกคนนั่งเรือนั่งเรือแบบดินเนอร์ตอนกลางคืนน่าจะแบบ เฮ้ยโรแมนติกเวอร์ถูกไหม เดี๋ยววันนี้เอางี้เดี๋ยวจะอยู่จนถึงเย็นเลยละกันเฮ้ยทุกคนตรงนู้นน่ะมี BTS แบบข้ามสะพานอันนู้นด้วยอ่ะไม่รู้ว่าสายอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรา EP หน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปทำคลิปดีกว่าว่า BTS ตรงนั้นมันคืออะไรแล้วเราลองอยากลองนั่งไปดูแล้วก็แบบอยากนั่งเรือเนี้ยด้วยอ่ะ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับมี plan ที่จะมาเขาน์ดาวน์นะครับในช่วงปีใหม่นะครับก็ที่นี่ก็เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะครับที่สามารถมาเขาน์ดาวน์ได้เลยนะครับเพราะว่าเขาจัดงานเขาน์ดาวน์ที่นี่ด้วยนะครับจะบอกเลยนะครับว่าเดินทางสะดวกมากๆเลยนะครับเพราะว่า BTS ถึงแล้วนะครับก็จากรังสิตนะครับมาที่นี่ก็แสนจะสบายนะครับโอเคสำหรับ EP หน้านะครับก็จะพาไปซอกแซกไปเที่ยวในเมืองที่ไหนนะครับก็อย่าลืมติดตามช่อง Co_piko ไปด้วยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบาย